สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อว่าคุณครูเนตรชนกดวดกระโทกนะคะ เป็นคุณครูวิประจำวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ เรื่องการวัดความยาวและการวัดน้ำหนักค่ะ เด็กๆเคยสงสัยกันไหมคะว่าสิ่งของชนิดต่างๆเนี่ยจะสามารถรู้ได้ยังไงว่ามันมีความยาวเท่าไหร่และใช้อะไรวัดได้บ้างนะคะ แต่ว่าเด็กๆนะคะจะได้มาเรียนเรื่องนี้ก่อนค่ะ อ่าก่อนที่จะมาเรียนนะคะ เราจะทำการทดสอบก่อนเรียนก่อนค่ะ แบบทดสอบก่อนเรียนของคุณครูนะคะ มีทั้งหมดสิบข้อค่ะสิบข้อนี้นะคะ คุณครูจะทิ้งเอาไว้ให้เด็กๆนะคะ ไปสามารถทำย้อนหลังได้นะคะ แต่คุณครูจะพานักเรียนนะคะ เข้าสู่บทเรียนกันก่อนค่ะ ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือการวัดความยาว ความสูง และระยะทางโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนั่นเองนะคะ หน่วยที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐานคืออะไร คือเรานะคะ เปรียบเทียบ นะคะ ความสูง นะคะ อันนี้เปรียบเทียบด้วยตาของเรานะคะ เปรียบเทียบด้วยตาเปล่าของเราก่อน รูปภาพที่หนึ่งและรูปภาพที่สองเนี่ยนะคะ เรามาดูรูปภาพที่หนึ่งก่อนค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ มีรูปภาพทั้งหมดสามรูปนะคะ เป็นรูปไอศกรีมนะคะ รูปที่หนึ่งเป็นภาพไอศกรีม รูปที่สองเป็นภาพไอศกรีม และรูปที่สามก็เป็นภาพไอศกรีมเหมือนกัน เด็กๆลองช่วยคุณครูคิดหน่อยค่ะว่าภาพไหนในในข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นภาพที่สูงที่สุดคะ อ่าภาพนี้นะคะคือภาพที่สูงที่สุดนะคะ แล้วข้อที่สองค่ะ เป็นรูปต้นกระบองเพชรนะคะ เด็กๆคิดว่าต้นไหนสูงที่สุดคะ อ่าคำตอบก็คือต้นที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าเด็กๆสามารถมองด้วยตาเปล่าแล้วก็เปรียบเทียบได้ทันทีเลย อ่ะ อันที่สองนะคะ เปรียบเทียบข้อที่สามกับข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สามเป็นต้นกระบองเพชรนะคะ เรามาดูกันว่า ต้นไหนเตี้ยที่สุดค่ะ เด็กๆว่าต้นไหนคะ อ่าต้นกลางนะคะ เตี้ยที่สุด แล้วข้อที่สี่ค่ะ เป็นรูปไอศกรีม เด็กๆคิดว่าไอศกรีมแท่งไหนที่สั้นที่สุดนะคะ อ่าเก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้เมื่อเรามองด้วยตาเปล่าแล้วนะคะ เราจะมีการแทนค่าขึ้นมานะคะ โดยใช้หน่วยเนี่ยเป็นการวัด เช่น อันนี้เป็นรูปเข็มกลัดนะคะ คุณครูจะแทนค่านะคะคุณครูอยากรู้ว่าตะปูอันเนี้ยเป็นกี่เข็มกลัดนะคะคุณครูก็จะนำเข็มกลัดอันที่หนึ่งมาวาง อันที่สองมาวาง และอันที่สามมาวางนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูค่ะว่าด้านของเขาเท่ากันหรือยังถ้าเท่ากันแล้วนะคะคำตอบของข้อนี้นะคะก็จะเป็นตะปูยาวสามเข็มกลัดนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะจะใช้ก้าวเดินนะคะเป็นหน่วยในการวัดนั่นเองนะคะเรารู้ความยาวของสิ่งของจากการวัดนั่นเองค่ะแต่การวัดที่คุณครูเรียนพาเราเรียนในต่อไปนี้นะคะจะเป็นการวัดแบบไม่ใช่หน่วยมาตรฐานนะคะ อ่ารูปนี้ต้นไม้ต้นที่หนึ่งและต้นไม้ต้นที่สองเราอยากรู้ว่าต้นไม้ทั้งสองต้นเนี่ยห่างกันกี่ก้าวนะคะอ่ามีเด็กผู้หญิงเดินไปเรามานับพร้อมๆกันค่ะ ก้าวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และเจ็ดค่ะ ดังนั้นนะคะต้นไม้สองต้นนี้อยู่ห่างกันเจ็ดก้าวนั่นเองค่ะ อันนี้จะใช้คลิปหนีบกระดาษนะคะเป็นหน่วยในการวัดนะคะ เรามาช่วยกันเติมคำตอบค่ะข้อที่หนึ่งเป็นรูปดินสอใช่ไหมคะ คลิปหนีบกระดาษอันที่หนึ่งอันที่สอง อันที่สาม อันที่สี่เห็นไหมคะว่าคลิปหนีบกระดาษจะวางให้ตรงกับ ดินสอทั้งสองข้างเลยนะคะทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยเพื่อที่จะวัดว่าดินสอเนี่ยยาวกี่ คลิปหนีบกระดาษนั่นเองดินสอยาวสี่คลิปหนีบกระดาษนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาเติมคำตอบนะคะในข้อที่สอง เห็นหลอดด้ายไหมคะหลอดด้ายนี้นะคะใช้เข็มกลัดในการแทนหน่วยในการวัดนะคะเข็มกลัดอันที่หนึ่งเข็มกลัดอันที่สองนะคะแล้วก็วางให้เท่ากันนะคะ เข็มกลัดอันนี้ก็จะเท่ากับหลอดด้ายสูง สอง เข็มกลัดนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะใช้ก้าวเดินในการวัดค่ะแทนหน่วยการวัดนะคะบ่อน้ำบ่อที่หนึ่งนะคะอยู่ฝั่งนี้และบ้าน เราอยากรู้ว่า บ้านกับบ่อน้ำเนี่ยมีระยะทางห่างกันเท่าไหร่นะคะโดยแทนการวัดด้วยการก้าวเดินนั่นเองค่ะ อ่าเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังเดินไปหา บ้านนั่นเองแต่เขาอยู่ที่บ่อน้ำนะคะมาช่วยคุณครูนับดีกว่าว่ามันไกลกี่ก้าวนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะบ่อน้ำห่างจากบ้านเจ็ดก้าวนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูข้อที่สี่อันนี้เป็นการเปรียบเทียบกันแล้วนะคะว่าระหว่างดินสอกับสีเทียนมีหน่วยในการวัดก็คืออะไรคะคลิปหนีบกระดาษนั่นเองเรามาดูนะคะ ดินสอยาวเท่าไหร่คะเด็กๆช่วยคุณครูนับหน่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดดินสอยาวแปดคลิปหนีบกระดาษค่ะ คำตอบข้อนี้ก็เขียนเลขแปดนะคะแล้วก็คลิปหนีบกระดาษ แล้วก็สีเทียนสีเทียนยาวกี่คลิปหนีบกระดาษคะหนึ่ง สอง สาม สี่สีเทียนยาวสี่คลิปหนีบกระดาษค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากรู้ว่าดินสอยาวกว่าสีเทียนเท่าไหร่ล่ะคะ ใช่แล้วค่ะเราต้องเอาดินสอที่ยาวแปด คลิปหนีบกระดาษนะคะมาลบกับสีเทียนที่ยาวสี่คลิปหนีบกระดาษค่ะแปดลบออกสี่เหลือเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะแปดลบออกสี่ก็คือสี่นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดู การแทนค่าด้วยช้อนกันบ้างนะคะเขาบอกว่ากำหนดให้หนึ่งช้อนเท่ากับความสูงหนึ่งหน่วยนั่นเอง มีผลไม้ทั้งหมดห้าชนิดนะคะก็คือสับปะรดชมพู่มะม่วงส้มแล้วก็เงาะนั่นเองค่ะ เรามาดูนะคะสับปะรดสูงกี่หน่วยเด็กๆนับช้อนหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคำตอบที่ได้ก็คือสับปะรดสูงห้าหน่วยนั่นเองค่ะ แล้วชมพู่สูงเท่าไหร่คะ ทำไปพร้อมๆคุณครูนะคะทำลงในสมุดก็ได้ นะคะ ชมพู่สูงสองหน่วยนั่นเองค่ะ แล้วมะม่วง มะม่วงสูงสามหน่วยค่ะ ส้มสูงหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วยก็คือหนึ่งช้อนนะคะเด็กๆ เงาะสูงกี่หน่วยคะนับไปเลยค่ะที่ช้อนหนึ่ง สอง สาม สี่ คำตอบก็คือเงาะสูงสี่หน่วยนั่นเองทีนี้ข้อที่หกเห็นไหมคะเขาให้เปรียบเทียบกันแล้วค่ะว่ามะม่วงจะเตี้ยกว่าเงาะกี่หน่วยนะคะเราก็ต้องเอาเงาะนะคะความสูงของเงาะในกี่หน่วยคะความสูงของเงาะสี่หน่วยนะคะลบกับอะไรคะมะม่วงนั่นเองคำตอบที่ได้ก็คือหนึ่งหน่วยนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็ทำนะคะ ลงไปเรื่อยๆเงาะสูงกว่าส้ม เท่าไรก็เขียนคำตอบลงไปนะคะอันนี้เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะคุณครูก็จะเฉลยให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆนะคะเขียนลงสมุดด้วยนะคะ ทีนี้ไปหน้าต่อไปนะคะ หน้าต่อไปนะคะเป็นใบงานที่คุณครูจะให้นักเรียนทำนะคะ ก็คือให้นักเรียนหาความยาวของผักต่อไปนี้นะคะ โดยทำเครื่องหมายถูกนะคะ ถูกต้องลงไปในช่องคำตอบนะคะ ทีนี้กำหนดให้หนึ่ง เข็ม เอ่อ ขออภัยค่ะ หนึ่งคลิปหนีบกระดาษนะคะ เท่ากับความยาวหนึ่งหน่วยกลางค่ะ มีผักห้าชนิด เอ่อ หกชนิดนะ เอ่อ ห้าชนิดนะคะ ก็คือข้าวโพด ตะไคร้ หัวไชเท้า แครอท แล้วก็ต้นหอมค่ะ แล้วทีนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไปดูว่าปลายของผักชนิดต่างๆเนี่ย ตรงกับคลิปหนีบกระดาษอันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วให้เด็กๆเนี่ยติ๊กเครื่องหมายถูกลงไปว่าหัวไชเท้ายาวกี่หน่วย ตะไคร้ยาวกี่หน่วยนะคะ มีทั้งหมดห้าข้อค่ะ อ่า ทีนี้นะคะ หากนักเรียนท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ สามารถติดต่อสอบถามคุณครูได้ผ่านทาง ไอ ดี ไลน์ ที่คุณครูขึ้นให้นะคะ หรือสามารถโทรสอบถามคุณครูได้นะคะ ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในตอนนี้นะคะ อ่า ทีนี้วันนี้เด็กๆเรียนเรื่องหน่วยการวัดที่ไม่เป็นมาตรฐานนะคะ เดี๋ยวในครั้งหน้าในคลิปหน้านะคะ มาเจอกับคุณครูหมิวกับหน่วยการวัดที่เป็นมาตรฐานกันค่ะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆตั้งใจทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ